สวัสดีครับ ผมนายทิพย์ประธาวรรณปลูกนะครับ
มีความคิดคนละอย่าง
มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ
และนั่นก็เป็น
ตลอด1 ปีที่ผ่านมานะครับ
เหตุผลเดียว
ผมได้เข้าร่วมโครงการทำความดีต่างๆ
ที่คน เราต้องแย่งชิ
เช่นโครงการ The Bell เป็นโครงการสร้างห้องสมุดให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนทางการศึกษา
ง ของกินกันเข้าไป
และโครงการต่อมาโครงการ
เกิดปัญหาขึ้นมากมาย
UP Robotics
แล้วใครคือคนด
เป็นโครงการที่ฝึกให้เด็กชั้นปีที่
ี
1 มีความสามัคคีและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีในการวางแผน สิ่งที่สำคัญนะครับในการทำโครงการ
ผลิต จากสิ่งของล้วนแต่มีราคา
คือ การไม่คอร์รัปชัน เงินที่ใช้ในการทำโครงการ
ผลิต
เงินที่เราทำโครงการ
ของความดีขึ้นกับข้ามนุษย์เรา
ทุกๆโครงการนั้น เราได้ใช้อย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์มากที่สุด กลุ่มของพวกเราจึงได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมา
ระเบียบวินัยต้องม
เพื่อแสดงถึงความดีที่ได้ทำมา
ี รู้จักแบ่งปัน
เชิญชมได้เลยครับ
ปัญหาของเสียหมดสิ้นไป เปรียบดึงคนเลว ถึงแม้เราไม่เก่งเราไม่ดีกว่าแต่เราพร้อมกันสร้างในสิ่งที่ดีหากความจริงในวันนี้ที่ทำไปไม่มีใครเขาเห็นจะอย่างไรก็ภูมิใจ ยิ่งพูดยิ่งทำยิ่งมีพลัง หากแม้ ไม่ง่ายได้แต่ว่าฉันยังคงเชื่อว่าสักวัน ที่ทำไว้ ให้คู่โลกใบนี้ตราฟ้าดินมาลาย แม้เราไม่เก่งเราไม่ดีกว่าแต่เราพร้อมกันสร้างในสิ่งที่ดีหากความจริงในวันนี้ที่ทำไปไม่มีใครเขาเห็นจะอย่างไรก็ภูมิใจ ยิ่งพูดยิ่งทำยิ่งมีพลัง หากแม้ ไม่ง่ายได้แต่ว่าฉันยังคงเชื่อว่าสักวัน ที่ทำไว้ ให้คู่โลกใบนี้แต่ฟ้าดินมาลาย ยิ่งพูดยิ่งทำยิ่งมีพลัง คุณค่า ในตัวเรา เปล่งแสงประกายออกมา เราคนจริงและยังคงรักประเทศชาติไทยเอ่ย